พอสมบูรณ์มาใส่ได้ได้วะ
แยกทางกันไปตัวนี้
นี่พุทธาพุทธังงมบุบ
พี่น้องโอ้บ่ได้แยกกันไปนี่พี่น้องคุณ
พุทธา กระตากับพี่นะพี่น้องครับผมเปิดเอาเรียกสิกระตามันดู
เล็บบ่ได้
เอาพี่น้องครับผมพุทธา โอ้หมองเก่าคือเก่า
เกือบตาย
ยางมาบ่เห็นพี่น้องครับผม พุทธา เอา เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้พุทธา เบิ่งเอาวิโรดพี่น้องครับผมบาทนี่ สวัสดีครับผมเจนสามบันเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพ่อสมุนอีสานบ้านเกิดคุณพัวครับผม
เนี่ยพี่น้องผมก็มาแต่เด็กแต่เศร้าคือเก่า
โอ้ยมืดดูพี่น้อง
<laughs> จนบ่เห็นเลยพี่น้องผมฝ่ามันขึ้น เอามากะพ่อเห็นเลยพี่น้องผม
หรือ
กลางข้างทางนี่ละพี่น้องผมเอาเลยนี่
คนกายว่าหึ
คนไก่
มัน
แต่ว่ามีคนไปก่อนแนะนำมาหนูนะ
ยังมืดอยู่นะคนเลยกาย
นี่ครับผม
บ่เห็นเนาะใกล้ตีนอยู่เนี่ย ใกล้ไรก็บ่เห็นบ่คนนี่ฟ้าวผดบ่หึ
ฟ้าน้ำเฮ็ดนี่แล้วนะ
ฟ้ายังบ่ทัน โง่บ่
เลี้ยวไปยังมืดๆอยู่เฮ้ย เปิดแฟลชเอาพี่น้องครับผมเปิดไฟ
แล้วเนาะ
เอา ไปพี่น้องครับผมถ่ายติดตามไปได้ครับผม นี่แหละพี่น้องครับผมโอ้ พอดอกใหญ่แล้วพี่น้องครับผม คุณ โอ้เอาเงาไปนั่นบ่
เอาไว้เฮ็ดเครือมัน
นี่ครับผม
นี่นะโซนดอกนี้นะ โอ้ ที่ลึก อยากได้จะ คิดดอกพอไปพอแกงเลยฮะ
ของแท้พี่น้องผม
คุณเนาะ
ลูกไงครับ
มันบังเหลี่ยมกับเจ้าบ่กับเจ้าบ่เห็นบ่
มั้งเขามาอยู่บ่ เขาบ่ได้มา
ใครบ่มีบ่ เบิด
สามดอก แหกมันพี่น้องครับผม เครื่องกระตา ไปพี่น้องผม ไปอีกครับผม โอ้ย อยู่ ห่างทางด้วยบาทนี่โอ้ แหกมันแล้วพี่น้องผมคนบริมาทางนี้ แม่นบอกว่าสมบูรณ์
เฮ้ยแม่น
ขามไปฟังคุณบ่
มามันสิเหลือเขา เขาก็เอาเบิดเลย
อยู่กลางทางเลยพี่น้องผม เอาพี่น้องผมแหกมันเลยบาทนี่ แหกแหกแหก พูดอะไร นี่แต่ดอกงามๆนะคุณเนาะ
โอ้ยมันถึกน้ำฝน
ได้อิ่มน้ำอิ่มในครับผม
ในเลย
ดีจัง ไอ้ต้องผมหาไปอีกฮะ เคลียร์อยู่บ่ เอาพี่น้องครับผมโอ้โห เอาของบานก่อน ของบานกันเดี๋ยวเอาบ่ทำไม เสื้อพี่น้องผม เป็นบาน พอดีเลยนี่พี่น้องผม เอาของเห็ดระโงกขาวอันนี้ นี่ครับผม อันนี้อันนั้น
มันเลยเอายาก ลงไปยาก
ลงไปยากนะ สามดอกครับผมงามๆ ไม่ใช่แล้วอีกดอกหนึงครับเพราะ
พุ่นได้ทุกคน
หุ่นอยู่หุ่น อ้อมไปทางพุ่นเลย แต่ขอบคุณบ่มีบ่แต่เพาะ ขอบฟัง ครับผม โอ้ย มันปลานะมัน
เขียนไปแล้วบ่
บ่ ฮะ
เขียนไปแล้วบ่
ไปข้างหน้าไปดิ
เนาะ
นี่ครับผม
มานี่แหละ
มานะ หมันเทื่อละสองดอกพี่น้องครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆ
พอได้แกงเนาะ
นะ โอ้เห็นแล้วหมวกขาวเลยอันนี้ฮะขาวไข่อีหลีพี่น้องผมนี่
เห็นไหม โอ้เสีย
ไงเนาะ
คนยังบ่มาบ่
คนยังมาทางนี่ฮะ แยกกันเนี่ย ไปทางพุ่นเลย
ไป
ไปฟังพุ่น
กระเจ้าฮะ
บ่ สู้สมบูรณ์ล่ะ ไปพี่น้องครับผมหาต่อไปอีกครับผม เฮ้ยจะบ่มีเฮีย เอาเฮียไป
ไป
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้พุดอ่ะ เบิ่งเอาโยดพี่น้องครับผมบาทนี่ เอา ในการที่เก่าพี่น้องครับผม ฮะ อิหยังอ่ะ อุ้ยให้ฝ้าแม่ ให้ก่อน คุณนะ ให้ฝ้ายังวะ <laughs> ฝ้าไปทายก่อน <laughs> นี่พี่น้องครับผมโอ้โหนะ สวัสดีพี่น้องครับผม ฮะ พูดอ่ะ ของพี่น้องครับผมพูดอ่ะ สามดอกยังใส่ลายอยู่ เกิดคักเกิดเนี่ยพี่น้องครับผม โอ้โห พี่น้องเอ้าพี่น้องพูดอ่ะ เบิ้งโลดพี่น้องกองเดียว โอ้ยพอสมบูรณ์ก็แยกกันพี่น้องครับผม มันมีหรอกใคร เกิดนี่แหละ เบิดแล้ว เอาพี่น้องผมขออนุญาตซ่อมนี่ก่อนครับผม ฮะ <laughs> นี่ครับผม ใส่ละ มาแม่มาแม่ มาแม่ มาจิ้มเอาไหมเอามีดเนี่ย นี่พี่น้องครับผมเห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลืองพูดอ่ะ
เหลือง
มันคือบอกใส่พุ่น แบ่งกันนะ โอ้ยเกลือขี้ดินมอกลองไม่แหลก
โอ้ นี่
<laughs> เอาคือเหยียบจ้ะคุณนะคุณนะ
ใจ แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
แต่บ่ถึงขอบ
<laughs> พุ่นตั้งพุ่นปุ้งมกิเมียกพี่น้องครับผมพุ่น
ลึก
หน่อยหักหน่อยเนี่ยอยู่ขี้ดินพุ่น
น้อยๆแล้วเนาะ ใส่นี่ใส่ น้อยเนาะแถวนี้เนาะ ใช่
บ่เห็ดละโงกเหลืองมันตั้งน้อยอยู่แล้ว
โอ
ค่อยไปล้าง
้เนาะ ล้างน้ำเอา
เหยียบบ่เมื่อวาน
เออ โอ้ เสียซะ บ่เห็นเนาะเพราะว่า เหยียบแล้วบ่ขึ้นเลย
ย้อนบ่เห็นพี่น้อง <laughs> ย้อนบ่เห็นโอ้ บ่นะโอ้อยู่เลือกขนาดเนาะ พี่นะไข่ไหม เป็นไข่เหรอ บ่เห็น นี่ครับผม
ทางคุณอ้อมมึง
เอาอะ
ทางคุณอ้อมมึงอะไร
ไป ยังบ่ไปอยู่ นะ ตั้งหุ้มมกอยู่นี่ เอาไหม
ก็ได้ล้างเลยเนาะ
ค่อยเอาแยกไปล่าง ตีนออกพี่น้องครับผมมันเปื้อนครับ
พี่ชายเก็บเลยก่อน เอาเบิด ตัดออกให้ก่อน
<laughs> เอาพี่น้องครับผมบุญอ่ะ โอ้หมองเก่าคือเก่า
เกือบตาย
ยางมาบ่เห็นพี่น้องครับผม บุญอ่ะ เอา
เอาวะ
นี่พี่น้องครับผมออกเป็นแปลน
เออ
สะอ่อนพี่น้องผมไทย ซะก่อนเอาปัดเลยโอ้ย
โอ้มันก็เป็นอันเนี้ย
นี่ครับผม นี่พี่น้องคนเก็บเห็ดกับคนเก็บเห็ดใหม่พี่น้องครับผม
เนี่ย มือใหม่มือใหม่
<laughs> แต่ว่าก็เก็บมาหลายปีแหละก็ไม่คือเก่าไม่ปีนี้คือเก่าครับผม
นะ โอ้ย ไข่มันบ่นี่
คันมา ดอนเดียวผู้เดียวนี่เบิ่งเอาพี่น้องครับผมเขาเจ้าเห็นนี่ คันมีคนเห็นเนี่ย นี่ครับผม เอา มันจะเกลือขี้ดินโอ้คือบ่ตัดออกเนี่ยนี่ นะ ตัดขี้ดินออก
เออนะเดี๋ยวเอานี่กัน
สะอดแต่อันใหญ่ๆด้วยนี่เอาอันใหญ่ๆก่อนจะให้คนมาก่อนเลย
เฮ้ยล่ะใครมันอยู่นี่เอาบ่เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
จะไว้เฮ็ดเชือกเหรอ
บ่ใหญ่พี่น้องครับผมคันเฮาเคลียร์เฮาเห็นแล้วบ่ใหญ่
ดูนะ
โอ้ เอางัดออกมา คนน่ะพี่น้องครับผม
เก็บเอาแม่เนี่ย ใส่ตะกร้ารถ บ่แบ่งกัน
ฮะ เขาแบ่งเขาแบ่ง เอาไป ฝ่าน้ำคนพี่น้องครับผม เอออยู่
ใส่ตะกร้าเอา
เอาพี่น้องครับผมแบ่งกันไปเอา ใส่สั่นคันว่าย่านหนักฮะ
เพื่อที่ฮอดข้างหน้าอยู่
เอาพี่น้องครับผมไปตาติดตามน้ำกันพี่น้องครับผม มาแล้ว เนี่ยพี่น้องครับผมก็ตาคน ขาวๆ นี่พี่น้องครับผม มีสองดอก ดอกตา โอ้สาม เมา ครับผม เอาหมันอยู่ดอก นี่ครับผม นี่ครับผม เอา เปลี่ยนยังไงครับผม เอาเลย นี่ ดอตาคนอยู่ยังวะได้ดอกไงละ พูดพี่น้องครับผมดอกเดียวฮะ มีเชียร์บ่ เฮ้ยป๊าดพอสมบูรณ์มาใส่ได้ได้บ่
โอ้กันนี่แหละ
นี่พุดาเพิ่นยังงงบ่ป๊า
พี่น้องโอ้บ่ได้แยกกันไปนี่พี่น้องคุณ
ดพุดา กระตากับพี่นะพี่น้องครับผมเปิดเอาเรียกใส่กระตามันดู
ได้บ่ได้กับ10 โลเห็นบ่นี่
ป๊าด เปิดเอาพี่น้องผมดิเปิดเต็มกระตานี่ฮะโอ้ โคตรแล้วโคตรแล้วพี่น้องผม
อืม
อู้มีแต่ไข่
นี่จะดอกใหญ่ๆบาทนี่
เอา
ได้มือเลือกใส่กระตาด้วย พุดาป๊าดพี่น้องผมแต่งมาอย่างจุบเจีย อย่าเอาอย่างสบายใจแล้วมัน
เฮ้ยก็เอาสบายใจเนาะ
<laughs> โอ้ยมันคนมีคนไปเลย ก็เลยบ่ได้ไปนำพี่น้องผมห่วงมอง ว่ามันสิอันได้แหละได้หมู่เดียวเฮ้ยเฮ็ดมานี่ก็ได้ พุ้นน่ะพี่น้องผมมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดงเนาะ ป๊าด
นี่ก็เจ้าเคลียร์เบิดนี่
เออ
เคลียร์จุดแปน
โอ้ยเขาเจ้าออกก่อนทางนี้
รถเขาจอดอยู่ 3-4 คันนี่นะเขาเจ้าดิบิดมานี่แหละ
พวกอันรถปิกอัพหั่น
เขาเจ้าจะขึ้นมานี่เบิ่งทรง เคลียร์จนแปนอยู่นี่นะ น้องผมป๊าดใส่กระตาไปเต็มกระตาอันยัดเลย
พูดอ่ะ
พูดอ่ะป๊าดบักใหญ่นึง โอ้ยอยากไปเห็นตอนเห็นหมู่คือบ่ได้ถ่ายอันนั้นไว้บ่ว่านั้น
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่แต่ว่าสิคักบ่
จักถ่ายบ่เป็นไปได้พี่น้อง
โอ้ยอยากจะเห็นตอนที่อันนั้นเนาะ ตอนมันตั้งซุบลุบซิบลิบอยู่นะ โอ้
มีบางหามันดู
เอามีดบางอยู่ใส่ๆนี่มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
แต่งจักบาท
นี่แต่งนั่นนี่ มันเปื้อนนี่ มันเดี๋ยวไปฮอดนี่มันสิบาน
เพื่อนหมู่เด้
บ้าเป็นแต่ของขาวเลย ของเหลืองบ่มีวะ
บ่ มีเลย
โหดอะ
นี่แต่เห็ดระโงกนี่
นี่พี่น้องแบ่งกันไปกินคือเก่าแหละครับผม ซุมื้อนี้โลจักบาทครับผม250บ่ครับว่า
ประมาณนี้ล่ะ
200ฮะ
เห็ดเพาะยัง 300นะ
บ่มันก็
อันนี้บ่แห้งต้องเห็ดเพาะเด้ พูดอ่ะ
บ่ได้พี่น้องผม
เครื่องเต็มกระตาเด้
กระตา
กระตาพัด
กระตาน้อยเนาะ
เออ พันเกณฑ์พัดได้บ่ฮอดเครื่องคักดอกหวา
มันคนเอาก่อน อยู่หม่องเฮาคิดว่าเฮาสิอันนั้นพัดบ่ได้บ่มี <laughs> ไปก็เหียวับเอาวับเอาตามก้นเขาเฮ้ย
ตัดสูงไปแล้วบ่นี่
ไปแล้ว
เขาเอาเบิดละ
เบิดแล้วเด้ ได้หมู่ดิได้สองหมู่
มีสองหมู่
ได้หมู่ละวาง
วาง
แปดดอกบ่ แปดเก้าดอกนี่แหละแต่ละหมู่ก็เด้ พูดอะพี่น้องผมลกมาหากมาเลย
โอ้ย
ย่าน
เดี๋ยวหน่อยเขา ย่าน คนเห็นอะไร
ฟ้าวเด้ ฟ้าวเด้
นี่ครับผม โอ้ พูดอะหยิบป๊าดดอกนี่ใหญ่คักบาดนี่ พูดอะ
อ๋อ ส่ำแขน
โอ้ ไข่เกือบเท่ากำปั้นบ่ได้นี่พี่น้องครับผมนี่ ป๊าด เปื้อน เอาตีน พอตีน ตีนเอาไว้พอมองตีน
มือบ่มัน
เป็นตาอันออกอีกบ่มื้ออื่น
โอ้ย จังว่าเด้อ บัดสิออกคือเก่าหั่นแหละ
เพราะมันยังเป็นจุ่มอยู่เนาะ
3-4 มื้อนี่ก็ออก
มื้ออื่นยังออกอีกนี่ ออกคักคือกันมื้ออื่นกัน
โอ้ย มันล้นกระตาแล้วนี่
มื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
หม่องยังบ่ออกก็มี แต่ยังแยกกันไป
บ่ได้ไปไกล
ฮะ
ใกล้มันก็ได้เด้เนาะ
เออบ่ต้องไปไกลเองว่ะ ก็บ่ซั่นก็มานี่ก่อนนี่ เนาะ
แม่นแหละ
บิดขึ้นมาหม่องนี้ก่อนนี่
เออ
แล้วก็วนกลับขึ้นไป เขาบ่ซั่นก็จอดรถอยู่นี่ หามาเล็งมานี่ก่อนเลยเล็งมาตาดสูงมานี่ก่อน แล้วก็ค่อยลงไปพุ่นแล้วค่อยย่างอ้อมกลับมาเอารถ พูดอะพี่น้องผมป๊าด โอ้มัน หลายของกระตาเลยถุงมันใหญ่เนาะ
อืม
พูดอะ
เอาตะกร้าพามา
โอ้หนักว่ะ
เอาตะกร้าพามา
ให้เรากระตานมาดู
เนี่ยเอากระตามาใช่ไหม
จับใส่กระตานมาดู
แบ่งกันไปกินไง
เฮ็ดหยังไง
โอ้ย
เอาโลดเอาโลดเอาโลดเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงซื้อ
โอ้ก็งามคือกันตัวนี้เบิดตัว
งามเหมือนกันนะเนาะ
ในหมู่เดียวนะหมู่เทิง
ได้หมู่เดียวเองว่ะ นี่ครับผม
หมู่เทิงหมู่เดียว
พูดอะ โอ้ย คล้ายกันพี่น้องครับผม พูดอะ <laughs> แต่ดอกใหญ่ๆเนาะสะออนมันดอกใหญ่นะ
มื่นฝนตก มาอีกมือนะ
ฮะ
มื่นมาอีกฝนตก
มืออื่นมาอีก
มื่นมาอีกฝนตก
นี่พี่น้องครับผมหล่นกระตาบาดนี่ โอ้ กระตาใหญ่ๆก็บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ฮะ คันเอาไปใส่อัน
ตะกร้ามัน
มันใหญ่
เต็มพอดีเลยฮะ
เป็นคือกันเด้เนาะ
เออ เอาพี่น้องผมได้ซ้ำนี้แหละพอได้แกงครับผม มันคือสิอันนั้นแล้วล่ะบ่ทันคนนั่นแหละ
แม่น
สวยแล้ว นี่นะอวยตาลงเมืองไปแล้วครับผม
แม่ก็ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นไปแล้ว
แสดงว่าคนที่เห็นรถคันนึงมาเขาเจ้าไป ดอยหัวหล่อนแน่ๆเนาะ
แล้วก็เจ้า
เขาเจ้าบ่ขามน้ำนะ
ลง แม่
เอาพี่น้องครับผมเบิดแล้วเอาครับผมก็พูดแหละถ้า ย่างเมืองไปแล้วครับผมพูดอ่ะ
อุ้ย
ป๊าดพูดอ่ะพี่น้องครับผมบ่แม่นขี้
เต็มตะกร้าได้บะ
โอ้
นักเลย
โอ้อันนี้หนักก่อนประมาณสักโลหนึ่ง2 โล
นี่ครับผมเอาละพอได้แกงครับผม
โอ้
แต่เฮ็ดบ่มีเหลืองเนาะบ่ค่อยมีเหลืองเลย
นี่พี่น้องครับผมเปิดบ่สมบูรณ์โอ้สามมันบ่หั่น
เออ
อือหือ พูดอ่ะพี่น้องครับผม ไข่ มีแต่ไข่บาทนี่ฮะ
ดอกขาวนี่ ดอกขาว
ดอกขาว งูขาว เขาเจ้าย่างมานี่เด้
ก็บ่เห็นกัน
เขาเจ้ามอนเป็นไข่ยังบ่เห็น
แต่มันยังบ่ขึ้นเนาะ
เนาะ
มันก็สิพอดีปกอยู่หั่นน่ะ
ใส่เนี่ย ไข่ไก่พี่น้องครับผม
ไปห้านไปแล้วนี่ <laughs>
<laughs> ยังเป็นไข่อยู่ มื้อนี้ก็ซาบลาบอีกคือเก่านี่เนาะ
โอ้ย
บ่อนเก่าเนี่ยมันสิย้ายเอาพี่ คิดว่าวะ
อัน
ใครบ่
คนละใคร ไปพี่น้องครับผม ฮะ
เออเห็นตัวมองเหลืองๆเขาไกลไปฮะ เลยเยอะๆๆๆหนึ่ง
นี่พี่น้องครับผม เอ้าเดี๋ยวมาฮอดรถฮอดเรือเลยพี่น้องครับผมคุณนะเสื้อก็ได้ อันนี้ได้ใส่ถุงไว้ครับผม <laughs> มันเต็มกระตามันเหียครับผม
พี่น้องเบิ่งดูนี่
เบิ่งครับผมโอ้งาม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 คือเก่าพี่น้องครับผมคุณนะ
เดี๋ยวนี้9 โมงบ่
10 โมง
10 โมงพอดีครับเมื่อบ้านพี่น้อง
เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผม เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้บ่หลายดอกก็ลาพี่น้องไปเลยก่อนเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม